สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะครับนะฮะชั่วโมงนี้ก็มาพบกับครูติ๊กเช่นเคยในวิชาดนตรีศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลง นะครับการถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงเนี่ยแล้วก็ พูดถึงเรื่องของการประเมินคุณภาพของบทเพลงด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับ ครับ การถ่ายทอด อารมณ์ของบทเพลง การถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงเนี่ยนะครับ องค์ประกอบที่สำคัญของดนตรีได้แก่จังหวะนะครับ เสียง อารมณ์เพลง นะครับเพลงแต่ละเพลงจะมีจังหวะที่ต่างกันเช่นจังหวะช้าจังหวะเร็ว จังหวะผสมนะครับนอกจากนี้เสียงของดนตรีเช่นเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรี ที่มีความดัง ความเบาแตกต่างกันจะทำให้อารมณ์ในเพลงเนี่ยมีความแตกต่างกัน ทีนี้มาดูนะครับ การถ่ายทอดอารมณ์เพลงเนี่ยมันมีอะไรบ้างข้อหนึ่ง จังหวะกับอารมณ์ของเพลงนะครับจังหวะเป็นสิ่งที่ทำให้ทราบว่าบทเพลงเนี่ยมีลักษณะอารมณ์เป็นยังไงนะครับเช่น เพลงชาติไทยเนี่ยมีจังหวะหนักแน่นให้อารมณ์ความรู้สึกฮึกเหิมนะครับรักชาติฟังแล้วรู้สึกรักชาติ เพลงพระราชนิพนธ์สายฝนอย่างเงี้ยให้อารมณ์สดชื่นสบายใจนะครับ ต่อไป2ความดังเบากับอารมณ์เพลงนะครับ ความดังเบาของเพลงเนี่ย ช่วยสร้างอารมณ์ให้กับบทเพลงนะครับถ้าเป็นเพลงที่ต้องแสดงความเข้มแข็งมีพลังก็จะใช้เสียงดนตรีที่ มีเสียงร้องที่ดังนะครับถ้าเป็นเพลงรักเพลงบรรยายธรรมชาติต้องมีความเบาให้เหมาะสมกับเนื้อเพลงนะครับเช่นมนเพลงรักดอกคำใต้อะไรเพลงนั้นนะฮะผิวลมพัดช่ำดอกคำใต้กลุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม เนื้อร้องอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบทำให้มันเป็นเพลงเบาก็มันก็จะเบาทำให้เกิดอารมณ์แบบ เย็นๆสบายๆถ้าเพลงปลุกใจก็เอาดังๆให้มันฮึกเหิมนะครับ จากเนื้อร้องเนี่ยแสดงถึงลักษณะลมที่พลิ้วมานะครับเห็นไหมครับ ผิวลมพัดช่ำ ดอกคำใต้กรุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม เห็นไหมครับ มันรู้สึกว่า เหมือนลมผิวไปผิวมานะครับลมที่โชยผิวไปผิวมาแผ่วเบาเนี่ยให้ความชื่นใจความสดชื่นพร้อมกับกลิ่นหอมโรยรินของดอกไม้ ดังนั้นเสียงดนตรีเนี่ยหรือเสียงร้องจะต้องมีความดังเบาให้เหมาะสม ที่จะไม่กลายเป็นลมพายุหรือเบาจนไม่รู้สึกนะครับเช่นสมมติเพลง พริ้วลมพัดฉ่ำแล้วก็เบาๆเนี่ยพริ้วลมพัดฉ่ำมันก็จะเป็นของอีกอารมณ์หนึ่งใช่ไหมครับนั่นแหละคือความดังเบาของกับอารมณ์เพลงนะครับ ต่อไป3นะครับความแตกต่างของอารมณ์เพลงนะครับ การศึกษาความแตกต่างของอารมณ์เพลงนะทั้งเพลงไทยและเพลงสากลนะก็คือ ทางดนตรีสากลเนี่ย ก็คือต้องศึกษาเกี่ยวกับความมุ่งหมายของบทเพลงในแต่ละเพลงนะครับรวมถึงยุคของเพลงนั้นด้วย เพื่อทำให้การร้องหรือการบรรเลงมีชีวิตชีวาหรือมีอารมณ์ที่ถูกต้องนะครับทำให้ผู้ฟังเนี่ยสามารถแปลความหมาย หรือมีอารมณ์ร่วมเนี่ยได้ถูกต้องนะครับ ทางดนตรีไทยนะครับ ทางดนตรีไทยมีอะไรบ้างนะครับ ทางดนตรีไทยเนี่ย ต้องศึกษาว่าเพลงนั้นน่ะ เป็นเพลงประกอบการแสดงหรือเป็นเพลงบรรเลงหรือขับกล่อม หรือเป็นเพลงประเภท2ชั้น3ชั้นหรือว่าเพลงเถา นะครับนะฮะ เราต้องศึกษามันว่ามันเป็นเพลงชนิดไหน ส่วนทางดนตรีสากลเนี่ย ต้อง รู้ว่าเพลงนั้นอ่ะ มันมีที่มาแสดงมันเป็นเพลงประเภทใดเช่นเพลงปลุกใจนะ เพลงรักนะเพลงบรรยายธรรมชาตินะเพลงเศร้าเพลงสนุก อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราต้องศึกษาเราต้องรู้ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าฟังไปเรื่อยๆเราไม่รู้อะไรเลยนะครับ ทีนี้ก็มาถึงตัวอย่างเพลงนะครับที่นำมาแสดงให้เห็นถึง การถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงนะครับชื่อเพลงว่าสายฝนนะครับ เพลงสายฝนเนี่ยกูจะมีเนื้อให้นักเรียนดูนะครับแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนลองฟังดู ว่า มันเป็นยังไง นะครับ
เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้น ไม้ปลิวลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากคลอนถอนไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระ พรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง เพื่อประทังชีวิตไม่สาง น้ำทิพย์สาดเป็นสายรายปลิวทิวงาม ทั่วเขตคามชุ่มธารา สาดเป็นสายปลายปลิวทิวทุ่ง แดดทอรุ้ง อารามตา รุ้ง เลื่อมลายร่างพรายนภา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระ พรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมา จากฟ้า แดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นเยืองเย็น
ครับเพลงสายฝนเป็นบทเพลงที่มีจังหวะช้านะครับถ่ายทอดถึงอารมณ์สดชื่นของสายฝน นะครับความเย็นสบายของสายลมยามฝนตกนะครับความสดใสของแสงแดดหลังฝนตก แล้วก็มีสายรุ้งที่สวยงามทำให้เกิดอารมณ์สดชื่นสดใสสบายใจนะครับนั่นคือเพลงสายฝนนะครับนะคืออารมณ์ของเพลงและการศึกษาสิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องเนี่ยทราบว่าเพลงที่มีลักษณะอารมณ์เป็นอย่างไรเนี่ยจะทำให้ผู้ขับร้องเนี่ยและผู้บรรเลงสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงนั้น ได้ถูกต้องแล้วก็ไพเราะนะครับ ทีนี้มาดูความรู้เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับคือเพลงสายฝนเนี่ย เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่3นะครับ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นะครับบรมนาถบพิตรนะครับทรงพระราชนิพนธ์เมื่อ พุทธศักราช 2489 นะครับเพลงสายฝนบรรเลงครั้งแรกในงานของสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยนะครับณเวทีลีลาศ สวนอัมพร นะครับวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2489 นะครับอันนี้คือความรู้เพิ่มเติมนะครับว่าให้รู้ว่าเพลงสายฝนเนี่ย ใครเป็นผู้แต่ง นะครับนักเรียนก็ทราบแล้วว่าใครเป็นผู้แต่งนะครับ ทีนี้มาถึง การประเมินคุณภาพของบทเพลงนะครับ การประเมินคุณภาพของบทเพลงเนี่ย อันดับแรกเลยเราจะต้อง คือ การวิเคราะห์เนื้อหานะครับลักษณะเสียงและองค์ประกอบดนตรีการประเมินคุณภาพของเพลงจะต้องคำนึงถึงคุณภาพของสิ่งต่างๆเหล่านี้คือ1นะครับ คุณภาพด้านเนื้อหา ทีนี้คุณภาพด้านเนื้อหาเนี่ย บทเพลงจะต้องมีเนื้อหาที่เหมาะสมนะครับสื่อถึงอารมณ์ของบทเพลงซึ่งในด้านเนื้อหาของบทเพลงนั้นก็จะขึ้นอยู่กับ ผู้ประพันธ์เพลงว่าต้องการสื่อถึงอะไรมีความหมายว่าอย่างไรนะครับเช่นต้องการสื่อถึงความรัก ความผิดหวังเงี้ยเนื้อหาของบทเพลงก็จะเกี่ยวกับความรักความเศร้าความโดดเดี่ยวอ้างว้างให้อารมณ์เศร้าผิดหวังนะครับ พออารมณ์คนฟังก็จะเกิดการคล้อยตาม หรือถ้าคนผิดหวังอยู่แล้วก็อาจจะมีส่วนทำให้เศร้าขึ้น หรือจิตใจดีขึ้นก็เป็นไปได้นะครับอยู่ที่อารมณ์เพลงในการประเมินคุณภาพของบทเพลงนะครับทางด้านเนื้อหาต่อไป 2 คุณภาพด้านเสียงนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะก็คือ 1 คุณภาพด้านเสียงขับร้อง ก็คือเสียงของผู้ขับร้องจะต้องมีความเหมาะสมกับบทเพลงมีน้ำเสียงที่ดีแล้วก็จะทำให้สื่ออารมณ์ของบทเพลงนั้นออกมาได้ดี นะครับ 2 คุณภาพด้านเสียงดนตรีก็คือเสียงดนตรีที่บรรเลงจะต้องไม่ดังเกินไปหรือเบาจนเกินไปนะครับต้องเหมาะสมกับทำนองและจังหวะนะครับอารมณ์ของบทเพลงด้วยจึงทำให้บทเพลงสื่ออารมณ์ออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับเช่นเพลงที่มีดนตรีเสียงเบาๆสบายๆเนี่ยก็จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกฟังและสบายเคลิ้มฟังไปได้เรื่อยๆนะครับ นั่งฟังสบายๆนะครับถ้าเพลงเสียงที่มีดนตรีหนักๆก็จะทำให้เกิดอารมณ์ตื่นเต้นนะลุกเร้า เกิดอารมณ์เพลงสนุกๆก็อยากเต้นอะไรเนี่ยครับนะครับการขับร้องเพลงเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดอารมณ์คล้อยตามนะครับเพราะฉะนั้นนักดนตรีที่เก่งๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้ เราเนี่ยคล้อยตามได้เลยนะครับ ต่อไป 3 คุณภาพด้านองค์ประกอบของดนตรีนะครับมีอะไรบ้างนะครับองค์ประกอบของดนตรีประกอบด้วยเสียงจังหวะทำนองพื้นผิวเสียงและการประสานเสียงใช่ไหมครับ แล้วก็คีตลักษณ์ด้วยนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้บทเพลงมีจังหวะทำนองแล้วก็ สื่อถึงอารมณ์ต่างๆคุณภาพด้านองค์ประกอบของดนตรีก็จะมีลักษณะนี้คือ 1 เสียงนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า sound นะครับเสียงเป็นองค์ประกอบดนตรีที่ถ่ายทอดความรู้สึกหรืออารมณ์เพลงเสียงมีทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีนะครับจะมีระดับเสียงสูงต่ำนะครับและความดังของเสียงเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกที่คล้อยตาม บทเพลงนั้นๆนะครับนะ ต่อไป 2 จังหวะนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า rhythm นะครับจังหวะคือการจัดเรียงของเสียงซึ่งมีความสั้นยาวนะครับ ของตัวโน้ตและตัวหยุดซึ่งจัดวางอยู่ในอัตราที่กำหนดนะครับ และรวมกลุ่มกันตามหน่วยจังหวะที่เหมาะสมตามกฎเกณฑ์ลักษณะของจังหวะจะเป็นส่วนหนึ่งของทำนองเสมอ นะครับ มันเกี่ยวข้องกันนะครับต่อไป3ทำนองนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าเมโลดี้นะครับ ทำนองคือระดับเสียงหลายเสียงที่นำมาเรียงติดต่อกันเป็นหนึ่งเดียวพร้อมกับลักษณะจังหวะมักมีความไพเราะและก็มีสัดส่วนที่พอเหมาะสมกันนะครับนั่นคือทำนอง ต่อไป4พื้นผิวเสียงนะครับ พื้นผิวเสียงเนี่ย ก็จะเป็น พื้นผิวที่ ก็คือรูปแบบของเสียงที่นำมาบรรเลงซ้อนกันนะครับรวมเพลงของเสียงทั้งหมดจัดเป็นพื้นผิวของดนตรี 5 การประสานเสียงก็คือ ระดับเสียงตั้งแต่2เสียงขึ้นไปที่ร้องหรือเล่นในเวลาเดียวกันนะครับ6คีตลักษณ์ ก็คือลักษณะโครงสร้างของบทเพลงที่มีการแบ่งเป็นห้องเพลงหรือวลีหรือประโยคนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าคีตลักษณ์ของเพลง นะครับ ต่อไปนะครับมาถึงบทสุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายก็คือการบ้านท้ายบทนะครับ การบ้านท้ายบทให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษมานะครับ มีอยู่5ข้อเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมข้อ1เพลงที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรนักเรียนเขียนตอบมานะครับ2เพลงใดบ้างที่สื่ออารมณ์ของ เพลงใดบ้างที่สื่ออารมณ์ของความเศร้านะครับนักเรียนยกตัวอย่างมาก็ได้นะครับเพลงไหน นะครับสื่ออารมณ์ของความเศร้า 3จังหวะมีความสำคัญต่อบทเพลงอย่างไร นะครับ 4นักเรียนคิดว่า องค์ประกอบของดนตรีมีความสัมพันธ์กับความไพเราะของบทเพลงอย่างไร นะครับนักเรียนทราบข้อมูลแล้วเขียนลงมาข้อ5ถ้าบทเพลงมีการบรรเลงดนตรี เสียงดังกว่าเสียงของผู้ขับร้องเนี่ย บทเพลงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากว่ามีการบรรเลงดนตรีเสียงดังกว่าเสียงคนกับร้องเพลงเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงดนตรีมันจะเป็นยังไงนะครับนักเรียน เขียนเสร็จแล้วนะครับ เขียนให้เรียบร้อยเขียนเสร็จแล้ว นะครับถ่ายรูปส่งงานมาที่ Messenger ครูชื่อ WASAN นะครับด้านล่างนี้ นะครับแล้วครูก็จะทำการตรวจนะครับอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่มาด้วยนะครับเพราะว่าครูจะได้ตรวจสอบได้อย่างละเอียดแล้วก็รวดเร็วนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็คงจะครูนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ